สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ แปด เซลติกเอาชนะอูเทคไป สี่ต่อสอง สตุตการ์ดเอาชนะยังบอย สามต่อสอง เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะเรนเจอร์ สามต่อหนึ่ง โอลิมปิกลียงเอาชนะ พี เอ โอ เค ซาโลนิกา สี่ต่อสอง เลสตาเบลเกรดเสมอเซลตาบิโก้ หนึ่งต่อหนึ่ง มิดทิแลนด์เอาชนะดินาโมซาเกร็บ สองต่อศูนย์ โกเฮดอีเกิลเสมอสปอร์ติ้งบลากา ศูนย์ต่อศูนย์ นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเฟเรสวาลอส สี่ต่อศูนย์ เรอัลเบติสเอาชนะเฟนูด สองต่อหนึ่ง ลูโดโกเรตลาสกลากเอาชนะนิส หนึ่งต่อศูนย์ มาคาบี้เทียววิฟแพ้กับโบโลญญา ศูนย์ต่อสาม ลิวเอาชนะไฟบวก หนึ่งต่อศูนย์ สตวมกลาสเอาชนะบลาน หนึ่งต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าเอาชนะเรดบูลซาบวก สามต่อสอง พานาทิไนกอสเสมอกับโรม่า หนึ่งต่อหนึ่ง เอฟ ซี บาเซิลแพ้กับวิตเตเลียพอลเซน ศูนย์ต่อหนึ่ง เอฟ ซี เอส บี เสมอกับเฟเนเบเช่ หนึ่งต่อหนึ่ง และเก๊งก็เอาชนะเมาโมไป สองต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนนะครับ ที่ หนึ่ง ก็เป็นโอลิมปิกลียงที่เก็บไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นแอสตันวิลล่าก็เก็บไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นมิดทิแลนด์เก็บไป สิบเก้า คะแนน ที่ สี่ เป็นเรอัลเบติสเก็บไป สิบเจ็ด คะแนน ที่ ห้า เป็น เอฟ ซี ปอร์โตเก็บไป สิบเจ็ด คะแนน ที่ หก เป็นสปอร์ติ้งบลากาเก็บไป สิบเจ็ด คะแนน ที่ เจ็ด เป็นไฟบวกเก็บไป สิบเจ็ด คะแนน และที่ แปด เป็นโรม่าก็เก็บไป สิบหก คะแนน ที่ หนึ่ง ถึงที่ แปด ก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอันดับที่ เก้า เป็นเก้งเก็บไป สิบหก คะแนน ที่ สิบ เป็นโบโลญญาเก็บไป สิบห้า คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นสตุตการ์ดเก็บไป สิบห้า คะแนน ที่ สิบสอง เป็นเฟเรสวาลอสเก็บไป สิบห้า คะแนน ที่ สิบสาม เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บไป สิบสี่ คะแนน ที่ สิบสี่ เป็นวิตเตเลพอลเซนเก็บไป สิบสี่ คะแนน ที่ สิบห้า เป็นเลสตาเบลเกรดเก็บไป สิบสี่ คะแนน ที่ สิบหก เป็นเซลตาบิโก้เก็บไป สิบสาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็น พี เอ โอ เค ซาโลนิกาเก็บไป สิบสอง คะแนน ที่ สิบแปด เป็นลิวเก็บไป สิบสอง คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเฟเนเบเช่เก็บไป สิบสอง คะแนน ที่ ยี่สิบ เป็นพานาทิไนกอสเก็บไป สิบสอง คะแนน ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเซลติกเก็บไป สิบเอ็ด คะแนน ที่ ยี่สิบสอง เป็นลูโดโกเรตและสกลักเก็บไป สิบ คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นดินาโมซาเกร็บเก็บไป สิบ คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นบลานก็เก็บไป เก้า คะแนน อันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ ก็ไปเพลย์ออฟนะครับว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนอันดับที่ ยี่สิบห้า เป็นยังบอยเก็บไป เก้า คะแนน ที่ ยี่สิบหก เป็นสตอมกลาสเก็บไป เจ็ด คะแนน ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็น เอฟ ซี เอส บี เก็บไป เจ็ด คะแนน ที่ ยี่สิบแปด เป็น โกเฮดอีเกิล เก็บไป เจ็ด คะแนน ที่ ยี่สิบเก้า เป็นเฟเยนูร์ดเก็บไป หก คะแนน ที่ สามสิบ เป็น เอฟ ซี บาเซิลเก็บไป หก คะแนน ที่ สามสิบเอ็ด เป็นเรดบูลซาบวกเก็บไป หก คะแนน ที่ สามสิบสอง เป็นเรนเจอร์เก็บไป สี่ คะแนน ที่ สามสิบสาม เป็นนิสเก็บไป สาม คะแนน ที่ สามสิบสี่ เป็นอูเทคเก็บไป หนึ่ง คะแนน ที่ สามสิบห้า เป็นเมาโมเก็บไป หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ สามสิบหก เป็นมัคคาบีเทลวิฟก็เก็บไป หนึ่ง คะแนน ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเก้า อัลฟาเตเสมอกับอัลอิติฮัดสองต่อสอง อัลคาดิซียาเสมอกับอัลฮิลานสองต่อสอง และอัลฮาเซมก็แพ้กับอัลชาบับไปศูนย์ต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นอัลฮิลานมี สี่สิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นอัลอาลีมี สี่สิบสาม คะแนน ที่ สาม เป็นอัลนาเซอร์มี สี่สิบ คะแนน ที่ สี่ เป็นอัลคาดิซียามี สี่สิบ คะแนน ที่ ห้า เป็นอัลทาวอนมี สามสิบห้า คะแนน และที่ หก เป็นอัลอิติฮัดก็มี สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นดามัก เอฟ ซี มี สิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอัลอักดุกมีอยู่ เก้า คะแนน และที่ สิบแปด เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ ห้า คะแนน และผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งก็เป็นนัดที่ สี่ ยะโฮเอาชนะฉานยูไนเต็ดไป สามต่อศูนย์ และนำดิมก็เอาชนะไลออนซิตี้ไป สามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง เป็นนำดิมอยู่ สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นยะโฮมีอยู่ สิบ คะแนน ที่ สาม เป็นสเวเลียง เอฟ ซี มีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สี่ เป็นไลออนซิตี้มีอยู่ สี่ คะแนน ที่ ห้า เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ หก เป็นฉานยูไนเต็ดก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ